เจ๊อย่านั่งไขว่ห้างจ้ะช่องนี้บอก
คะ
ช่องมึงกูไม่สนใจมึงหรอกไม่ต้องมา
โอ
โอ้
เตือน้
ย
ย
มีอะไรไหม
เจ๊เจ๊บอกมันไปเลยเจ๊สนใจช่องไหน
เฮ้ย
เจ๊สนใจช่อง
อีบ้าอีควาย
<laughs>
มีอะไรไหม โอ้ยเรารู้จริงนะเนี่ย
ใช่ใช่
พระจัดสรรเราหมดเลย
เออ
เจ๊ด่าใครบ้า
มึงนี่อีบ้า อีบอ
เอออีบอด้วย
อีควาย
<laughs> เจ๊
โดนแน่เลย
ล้อมันบ้าบอเลยเหรอ
หน้าไม่เป็นจริงเลยมาทำกับบ้านเราอย่างเงี้ยก็เอาจริงหมดเลย
โอ้ เออ
แล้วเจ๊อ่ะแล้วเจ๊อ่ะ
ทำไมมึงจะถามกูทำไมนี่อีควาย
โอ้โห
เดี๋ยวใส่ลุงจิ๊ด ใส่ลุงจิ๊ดจริงๆเดี๋ยว
คุณกิ่งแก้วใช่ไหมหนูอ่านถูกไหมคุณกิ่งแก้ว 7947เจ๊ไม่สนใจเราคุณกิ่งแก้วอยากให้เจ๊ด่าใช่ไหมหนูรู้
อย่างนี้อันเป็นไปหมดนะ เขาจะสรร ดัดแปลงกันหมดแล้ว มึงไม่ต้องมารู้หรอกกูด่าจริงๆ
คุณ <laughs>
กูจะด่าจริงๆมีอะไรไหม
เออ
พี่น้องกูเยอะหมดเลย
นะไม่ต้องตะโกนเดี๋ยวเจ็บคอ
เน้นทุกดอกเลยนะป้าต้อยคุณพัฒนันบอก
เอ้ย เอ้ยทุกดอกก็ทุกดอกนั่นแหละ
ดูนี่อย่าไปว่าคุณพัฒนัน
นี่เขาส่งเบาะมา
เขาส่งเบาะมาให้ตัวเองนั่ง
เอ้ย มึงเป็นใครล่ะ
เขาเป็น FC ตัวเอง
บอลหาแล้วส่งมากูนั่ง
เบาะที่ตัวเองนั่งอ่ะของเขา
ส้นตีนแน่
โอ้โหพี่จอย
มึงไม่ต้องมาแต่งเรื่องนี่ปากจัดมีอะไรไหม
<laughs>
เจ๊จุกเจ้าสนาดาในมโนด
เขาจะด่าทุกคนใน TikTok ไม่ได้นะ
ด่าได้ด่าได้สังเกตใน YouTube เขาไม่ด่าอ่ะเดี๋ยวลองดูนะเอานี้ก่อน เอาไหนดี
ก็เธอไม่มีอะไรกับฉันน่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ว่าฉันไร้กาจนี่อี
ลองลอง
อ๋อ
ลอง
ทำไมเลยอีควาย
ลองลอง
อีสัตว์
อ่ะโอ้โห
อีหน้าดอน
เออ
นี่ยังไม่ได้พูดนะ
มึงไม่รู้แล้วพ่อแม่กูอยู่เต็มที่หมด
เจ๊นี่คุณตีหาบอกเจ๊ต้อยอ่ะสง่างอมมากเลยอ่ะ
ทำไมพูดอย่างเงี้ย
อ้าว
อ้าว
ด่าสิ ทำไมไม่ด่า งง
ด่ามาสิมึงอ่ะ ไอ้ปากเจ๊
<laughs>
นี่ยังไม่พูดเลยเลยนะ
มึงอะพระยังไม่พอใจมึงเลย
อะไรอ่ะ
เก่งมากนะ
แล้ว
เจชื่ออะไรอ่ะ
กูจะตอบมึงทำไมวะ
เจมาจากไหนอ่ะ
ทำไมล่ะบ้านกูอ่ะ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
และมึงอ่ะแหกมาจากไหน
ไม่ได้คำนี้ไม่เพราะ
โอ้ยกูถามอย่างนี้แหละกูรู้ดีนี่พระสงฆ์ก็พูดมึงมาบ้านใครยังไงเขารู้ตัวดีหมด
เจ๊ คำนี้ ไม่เพราะเดี๋ยวเจ๊จุกดุเรา
เอ้ยไม่ดูแล้วนะ
ไม่ใช่ไอ้เจ๊จุกดุมันคนเดียว
นี่ล่วงหน้านะพระสงฆ์ก็สอนหมดเลย
เออ คุณอนุ
อีควาย
คุณ
ปากมันไม่อยู่สุขเลยมึงว่าแล้วควาย
อย่างนี้เลยเหรอ
มึงนี่อีควาย อีสัตว์
เอ้ยพี่จอย
มีอะไรไหม
อย่าแจงเอาไปจำเอาไปซ่อนอีกรอบหนึ่งไป
กูเขียนที่หน้าเขาใส่เลยสุดผุดป่องนะ
คุณลิเดียขอโทษนะ <laughs> ชัดไปหรือเปล่า
พระรู้ดีพระรู้ดีหมด
WEED อ่านว่าวีดเหรอวีด
WEED วีด
คุณวีด
วีดวีด
ไม่ต้องมาอ่านบ้านเราหรอกพระเอาเรื่องหมดเลย
นึกว่าไม่มารอตั้งนานอยู่ในนี้นี่เองหนูมาขึ้นช่องสำรองก่อนนะช่องหลักมันโดนไม่ไลฟ์อ่ะน่าโจโฉมาแล้ว มาแล้วมาแล้วป้าขอผักบนหัวกินหน่อย
ไม่ต้องแดก โอ้ยกูเลยแล้วมึงจะแดกไหมล่ะ
โจโฉ
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นินเต็มที่เลยเดี๋ยวก็มากันแล้ว
พี่โจโฉ เจ๊เขาถามว่ามึงจะแดกไหมล่ะ
ไม่ให้เจ๊ก็ไม่ให้
มึงเป็นใครแล้วมานั่งขอบบ้านกูอ่ะอีควาย
นะ เจ๊เบาๆเดี๋ยวเสียงติด
อาดอน
เจ๊
แรดแปลว่าอะไร
มึงเนี่ยอีเล็กอีเล็ก
แล้ว
ไม่ต้องมาชี้หรอก
แรดแปลว่าหนู
เฮ้ยมึงพูดเองเออเองเงี้ยพระรู้อยู่กับใจ
บัฟฟาโล
เจ๊น้องจ๊อบมาแล้วน้องจ๊อบบอกว่าป้าจ๊ะตังที่ยืมไป55 บาทนานมากเลยครับไม่เคยได้คืนเลย
กูยืมมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ววะ
<laughs> ไม่
กูไม่รู้ตัวเลยบ้านกูเป็นคนมีเงินนะ
โอ้โหไม่
โอ้ยบ้านเราขายของนะเงินเต็มเลย
แต่เขาบอกว่าเขาเห็นป้าสวยมากเขาเลยไม่คิดดอกเขาเอาแค่55 บาทคืน
ไม่ต้องมาเอาเลยกูไม่รู้จักไอ้หน้ายังไงอะ
ใช้หนี้เขาไปก็จบแล้วเจ๊
อุ้ย
มึงไม่ต้องมา
เขาจะได้ไม่ต้องมาทวงอายเขา
ใครจะมาทวงกูล่ะ
แล้วบอกบ้านร่ำรวย
เขาชื่อ
ใช่เลยขายของเต็มบ้านเลย
อ้าว
แต่เขาชื่อจ๊อบเนี่ยเขามาทวง55 บาทหลายครั้ง
เอ้ยมาเลยมาเลย
โอ้โหแค้นจัด
บ้านร่ำรวยแต่ยืมตังเขา
สมัยนี้เหรอมึงไม่ต้องพูดอย่างนี้เลยดักดาน
สมัยไหน
<laughs> สมัยไหน
ควายอะ สมัยควายเนี่ย เดี๋ยวมากันแล้วนะ
สมัยนี้
สมัยควาย
เขารู้ดีหมดเลย
เจ็บคอไหมป้ารัตนา
กูไม่เจ็บละอีห่า
<laughs>
คุณอะไรแหวะคุณอะไรเจ๊
อย่างนั้นเลย
คุณธานินเหรอ
อุ้ย
ดาในมโนด
ขอบคุณคุณลิเดียมากเลยนะคะสำหรับ super sticker นะ
เดี๋ยวเต็มที่เลยพระสงฆ์พูดกับเราอย่างนี้เลย
สวัสดีซอเขาบอกซอซอซอ
เรียกทำไมเลย
ซอ
หน้าด้าน
ชื่อซอเหรอ
แล้วมึงเรียกมองหน้ากูทำไมอะ นี่พูดมองยิ้มแล้วก็มองหน้าจ้อยจ้อย
<laughs> โอ้โอ้ <laughs>
อีควาย อีควาย อีหน้าด้าน
ทำไมเสียงสองอ่ะทำไมเสียงเงี้ย
กูจะด่ามันเนี่ยชีวิตจริงมันกูเป็นยังไงพระรู้ดีนะ
เจ๊